ตุ๊กตาเอาไหม
ตุ๊กตา ตุ๊กตาคืออะไรนะคะ
ใบไม้ใบไม้ใบไม้กลัวไหมตุ๊กตาลูกเทพนะครับ
ได้ค่ะข้างบน ลูกเทพ
ซึ่งบางตัวเนี่ยมี
อ๋อ
something อยู่จริง ๆ ด้วยนะครับที่พี่
อ๋อมี something อยู่จริงๆ
จริงๆ นะครับ ชิมดูจ้า
อืม แต่แกฮ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
นอาจารย์รุ่งระวีเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ
แน่นอนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ
เราอยู่ที่ร้านนาถะ SOS นะครับ
โอ
อยู่ที่อาคารเล่าไปงวนติดถนนวิภาวดีรังสิตนี่เอง
้
เป็นร้านคาเฟ่ชิคๆนะคะ ร้านนี้นะครับเป็นร้านที่ ได้
อ๋อ
ดำริตั้งโดยดำริหลวงพ่ออลงกตนะครับ เพื่อที่จะนำรายได้ทั้งหมดที่เป็นกำไรเนี่ยช่วยเหลือ ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากทั่วไปนะครับ ก็เลยอยากที่จะมากินร้านนี้เพื่อที่จะได้ทำบุญด้วยแล้วก็ได้ความอร่อยด้วยไปในตัวครับผม คนที่เป็นไอดอลของรุ่งระวีนะครับ ก็คือพี่หมอบีนะครับ
อ๋อ
ได้ข่าวว่าอาจารย์พี่หมอบีจะมาด้วยนะครับ เราจะมาลุ้นกันว่าจะได้เจอหรือเปล่า
อ๋อ จริงๆ ใบไม้รู้จักหมอบีเป็นที่อาจารย์รุ่งระวีแนะนำใบไม้ด้วยเขาพูดถึงหมอบีเยอะมากเลยนะคะคราวที่แล้วเราก็มาเคยกินใบไม้อยากแนะนำให้ทุกคนมากเลยไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอหมอบีไหมคะทุกคน
ครับผม ใช่ ใช่ ทุกคนเรามาลุ้นกันนะ เคยดูรายการหมอบี
คอมเมนต์ได้ด้วยนะคะทุกค
คอมเมนต์นะไปติดตามหมอบีด้วยนะทุกคนโอเค
นโอเค
หิวแล้วจ้าหิวแล้วไปกินกันเลยจ้า
หิวแล้วค่ะ เราไปกินข้าวก่อน วันนี้จะเจอได้ไหม วันนี้จะเจอไหม
สาธุต้องเจอสาธุสาธุ
ไปกันค่ะ
ตุ๊กตาเอาไหม
ตุ๊กตา ตุ๊กตาคืออะไรนะคะ
ใบไม้ใบไม้ใบไม้กลัวไหมข้างบนเนี่ยครับที่ทุกคนเห็นอยู่ก็จะเป็นตุ๊กตาลูกเทพนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ข้างบน ลูกเทพ
ซึ่งบางตัวเนี่ยมี
อ๋อ
something อยู่จริง ๆ ด้วยนะครับที่พี่
อ๋อมี something อยู่จริงๆอ๋อ
จริง ๆนะครับ ก็อย่างเช่นน้องตัวนี้นะจ๊ะ
อ๋อ อ๋อ อาจารย์รุ่งระวีรู้ที่นี่เยอะมากเลยนะคะ เป็นแฟนคลับค่ะ
อย่างเช่นตัวนี้นะจ๊ะชื่อน้องโรเซ่จ้ะ
อ๋อ โรเซ่เจ้าส
ชื่อโรเซ่
โรส
โรเซ่อันนี้ไม่รู้นะจ๊ะว่าภาษาจีนเรียกว่าอะไรแต่น้องโรเซ่
โรเซ่ โรสโรเซ่ น่ารักมากเลยเขาเหมือนไปเที่ยวเมืองหนาวนะคะ แล้วก็ซานตาคลอส
จ้ะ แต่ทั้งที่เมืองไทยร้อนมากเลย
<laughs> อ๋อน่ารัก
นะครับน้องโรเซ่ก็น่ารักมากนะครับ ตัวนี้ก็มีจริง
อ๋อ
ๆ นะครับ
อ๋อ
อุ้ยรองเท้าสวยมาก
<laughs> รองเท้าสวยมากทุกคน น้องโรเซ่มีเพื่อนเยอะเลยนะ
มีเพื่อนเยอะมีเพื่อนเยอะ
我派金老师今天吃什么菜单？
อันนี้เป็นโปรโมชั่นของทางร้านนะครับ เป็นสปาเกตตี้เนาะแล้วก็จะแถมน้ำนะครับ เป็น โซดานะครับ ทั้งชุดนี้แค่ 299 บาทเองนะครับ
กินไปด้วย แล้วก็ข้างหลังมีโรเซ่ไปด้วยนะคะ
มีน้องโรเซ่ด้วยดูด้วยนะครับเราชิมให้น้องโรเซ่ดูด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมสปาเกตตี้กัน
อืม อร่อยอีกแล้วทุกคน
ที่สุดของที่สุดจ้ะทุกคน หอมแล้วก็อร่อยมาก อร่อยอร่อยมาก ทุกคนต้องลองมาชิมจ้ะที่สุด เป็นเนื้อปลาเนาะ อืม อืม อาหารแล้วใช่ไหมจ๊ะ
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
เราต้องไปชิมเครื่องดื่ม เนื่องจากว่าอาจารย์รุ่งระวีเป็นคนที่ไม่ชอบกินรสเปรี้ยวเนาะเราก็เลยสั่งลิ้นจี่โซดานะจ๊ะ มาลองชิม ว้าว มันสดชื่นมากแล้วก็หอมมากค่ะทุกคน สุดยอดจริงๆ มากินกันนะจ๊ะ มากินกันเยอะๆเลย
มากินกัน
ท้องอิ่มแล้ว ได้ทำบุญด้วยนะจ๊ะทุกคน
ทุกค นเลมอนทาทุกคนสวยเลยนะมีอันนี้ด้วย
ครับ
ว้า ว้าทุกคนกินของหวานนะ นะ
ชิมดูจ้า
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
เฉลย ใครทำรู้ไหม
ไม่รู้
เชฟมิชลินสตาร์3ดาวจากนิวยอร์ก
อืม ทุกคน
บุญเป็นบุญปากแล้วค่ะ มิชลินสตาร์3ดาวด้วยนะ
3 ดาวเลยอ่ะ
แล้วก็ได้ตอนที่ได้เขาอยู่นิวยอร์ก แต่ตอนนี้เขากลับมาประเทศไทยแล้วก็เลยได้ช่วยทำขนมนี้เพื่อเป็นบุญน่ะเนาะ
เข้มข้นมากเลยนะคะทุกคน
อร่อยมากทุกคนต้องลองมาชิม
อร่อยมาก ตรงข้างนอกอันนี้อ่ะเข้มข้นมากทุกคนเข้มข้นนะ มะนาวเปรี้ยวๆเลยนะทุกคน แล้วก็แบบ smooth อะมูสมูสเรียกอะไรนะคะ
มูส
มูส very mousse very mousse สีเราก็ดู
นะครับ แนะนำสินค้าให้หน่อยได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
อ่า
อุ๊ย
วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะคะ
เชิญนะครับ น้องเอิงนะครับ
น้องเอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ย
น้องเอิงนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านร้านนาถะตรงนี้นะครับ
ตื่นเต้น
เดี๋ยวน้องเอิงจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ
โอ
ให้พวกเรารู้จักว่ามีอะไรบ้างนะครับ
้ ค่ะ
สินค้านาถะทุกชิ้นนะคะหลวงพ่ออลงกตอ่ะตั้งใจที่จะทำขึ้นมาเพื่อให้รู้สึกว่าเวลาเราทำบุญนะคะเราก็จะได้อะไรดีๆกลับไปแต่ทีนี้ก็จะเป็นสินค้า
โอ้ ค่ะ
ด้วยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราซื้อสินค้านาถะแล้วก็จะได้ทำบุญเข้าวัดอีกด้วยใช่ค่ะ
โอ้ดีมากเลย
เอาเป็นสบู่ค่ะ6 ก้อน 150 บาท
โอ้มีสบู่6 ก้อนน้องเอิงเคยใช้สินค้าอันไหนบ้างนะคะทุกชิ้นเลย
ทุกชิ้นค่ะ แต่เอิงอ่ะชอบมีสบู่แล้วใช่ไหมคะ
ชอบสบู่ใช่ไหมคะสบู่มีรสชาติอะไรนะคะ
ใช่ รสชาติ
ขอโทษต้องเป็นกลิ่น
กลิ่นอะไรกลิ่นอะไรใช่ไหมคะมันเป็นสมุนไพรหมดเลยค่ะ
มีกลิ่นอะไรคะ อ๋อสมุนไพรหมดเลย
มีน้ำนมข้าวมีขมิ้นชัน้
โอ
ฟ้าทะลายโจรค่ะ3 สูตรรวมกันก็จะสามารถซื้อได้แบบรวมกัน3อย่างหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งได้ค่ะ
โอ้ โอ้ทุกคนสนใจมากเลยนะถ้าเราสนใจสินค้าที่นี่เราซื้อได้ที่ไหนนะคะ
สามารถมาได้ที่ร้านนาถะทั้ง2สาขาเลยค่ะแล้วก็มีที่ Shopee ด้วยค่ะกับสบู่เหลวด้วยค่ะยาสระผมแล้วก็มีครีมนวดท่านแบบน้ำนมข้าว
โอ้โลชั่น
ให้พี่ใบไม้ดู
โอ้โฮทุกคน
ได้กลิ่นไหมคะ หอมไหม
หอมนะคะทุกคนหอมมาก
อืม
哎呦哎呦
เกลี่ยให้เกลี่ยเกลี่ยเยอะๆเลย
<laughs> มีสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ เป็นกลิ่นที่หลวงพ่อคิดด้วยค่ะ
อ๋อกลิ่นอันนี้เป็นหลวงพ่อที่เขาคิด
ใช่ใช่เรียกว่ากลิ่นบุญค่ะหรือกลิ่นกำยาน
โอ้กลิ่นบุญอ๋อกลิ่นบุญเป็นที่เราฉีดแล้วก็ได้บุญใช่ไหมคะ <chuckles> อันนั้น
<laughs> เหมือนแบบทำบุญแล้วแบบรู้สึกว่าอุ๊ยเราได้บุญแล้ว <chuckles> กลิ่นนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ โอ้เหมือนอันนั้นใช่ไหมคะเวลาน้ำมนต์เนี่ย
<chuckles>
แล้วก็ได้แต่อันนี้เป็นแอลกอฮอล์
ใช่ใช่
<chuckles>
ก็เลยรู้สึกว่าทำบุญตลอดเวลา
อืมหมดเป็นธรรมชาติสมุนไพรเลยอะทุกคนค่ะ
ใช่ใช่นี่ผลิตภัณฑ์3ตัวล่าสุดของทางนาถะค่ะมีน้ำยาล้างจานน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็น้ำยาซักผ้าค่ะไม่แพงแล้วก็ได้บุญด้วย
อืม
ไม่แพงได้บุญนะคะทุกคนโอเค
<chuckles> คนที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทำบุญกับหลวงพ่อค่ะแล้วร้านเนี้ยพี่บีอะอยากให้
ค่ะ
มาตั้งวางได้อะค่ะแล้วก็อย่างถ้าเราซื้อที่เนี่ยถุงละ5บาททำบุญเข้าหลวงพ่อค่ะ
โอ้ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อซื้อของแล้วก็มีทำบุญด้วยอ๋อ
ก็คือ ใช่คือจะแบ่งแบบว่าถ้าซื้อที่นี่สินค้าทุกชิ้นจะร่วมทำบุญกับหลวงพ่ออลงกตหมดเลยค่ะ
ค่ะ โอ
แล้วก็ถ้ามาวางที่นี่ก็คือไม่คิดเงินเลย
้ โอ
วางฟรี้เลยค่ะ
ทุกคน
นี่ที่เอิงใส่
อ๋อมีที่เสื้อด้วยที่น้อ่งเอิงใส่ตรงนี้
ใช ใช่ค่ะทุกตัวทุกไซส์ทุกแบบ300 บาทค่ะ
อ๋อ 300 บาทแล้วมีไซส์ของ
มี
มีเหรออาจารย์รุ่งระวีมีไหมตรงนี้
มี <chuckles>
มีไซส์
มีอาจารย์รุ่งระวีคราวที่แล้วมาดูไม่มีไซส์
มาดูไม่มีไซส์
ได้นะคะ
อันนี้ L ไซส์ L อาจารย์รุ่งระวี อาจารย์รุ่งระวี
จะเล็กไปไหมอยากได้ XL
มี XL มี XL ด้วยค่ะ
XL โอ้ทุกคน
เออ ทุกคน
เราเจอหมอบีแล้วนะคะทุกคน
ใช่ เป็นบุญของพวกเรามากเลยได้เจอพี่หมอบีแล้ว
เย้และวันนี้มีไลฟ์สดด้วยนะ
ใช่เราจะมาแอ
เราโชคดีมาก
บดูกันว่าเขาไลฟ์สดกันยังไงเนาะอาจารย์ใบไม้เนาะเออ
เออทุกคน ดูกันค่ะ
ดูกันจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ดีใจมากได้เจอหมอบีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ ฝากหมอบีแนะนำได้ไหมคะแนะนำร้านที่นี่ให้ทุกคนมาที่นี่นะคะ
สวัสดีครับ อ้อครับก็เรามีร้านนาถะเนาะมี2สาขานะครับก็คือที่นี่ที่อาคารเล่าเป็นง้วนอยู่ริมถนนวิภาวดีแล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งอยู่ตรงประชาชื่นก็เป็นร้านอยู่ที่เป็น concept ว่าเราเป็น community ของการทำอะไรดีๆร่วมกันใน concept ของคนที่เป็น volunteer ในรูปแบบต่างๆอะไรเงี้ยครับก็มาทำอะไรดีๆร่วมกันแล้วก็มีทั้งอาหารเครื่องดื่มสินค้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง รายได้เนี่ยเรากำไรทั้งหมดเนี่ยเราก็ถวายให้กับหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุเพื่อท่านจะได้เอาไปทำโครงการดีๆอะไรช่วยเหลือทั้งคนทั้งไม่คน <chuckles> ทั้งหมาแมวทั้งอะไรอย่างงี้ต่อไปประมาณนี้ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก谢谢ขอบคุณค่ะ
<chuckles>
ครับ
เมื่อกี้เนี้ยโอ้เราเจอหมอบีแล้วนะคะ
ใช่ครับเจอพี่หมอบีแล้ว
อ๋ออาจารย์รุ่งระวีถามอะไรนะคะ
ก็คือรุ่งเราเป็นครูใช่ไหมครับรุ่งระวีก็ถามพี่หมอบีว่า
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
หลักธรรมที่ครูควรที่จะยึดมาเป็นสรณะในการสอนนักเรียนแล้วก็ให้ได้สอนนักเรียนให้ได้อย่างดีๆแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดเนี่ยเป็นยังไงเนาะแต่โชคดีที่ว่าวันนี้มีไลฟ์เรื่องนี้พอดีเพราะฉะนั้นเราจะมาติดตามกันวันนี้เลยจ้า
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะอ๋อ อืม ใช่จริงๆใบไม้ก็คิดว่าอยากจะถามแต่ไม่รู้ว่าจะถามอะไรดีก็รู้สึกว่าเราอาจจะไม่มีคำถามค่ะ
เออ เออ
ใช่รู้สึกว่าสำหรับใบไม้นะชีวิตก็
ราบรื่น
เราอยากทำใช่ราบรื่นอยากไม่ถึงว่าราบรื่นตอนนี้ไม่ราบรื่น
ราบรื่น ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งไม่ได้มีความทุกข์แบบว่า
ถือว่าโอเค คงอยู่ ใช่คงอยู่ใช่จะ
ใช่ เรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับอืม
ทำ อะไรแล้วก็ทำให้สุดๆไปเลย
เออใช่ครับใช
ก็เลย
่ๆๆเออ
ยังไม่มีค่ะอืมค่ะ
จริงๆตัวเองก็ไม่ได้มีคำถามหรอกนะแต่พบปรากฏว่าครูหลายๆคนเขามีปัญหาเรื่องนี้เขามีปัญหาเรื่องนี้ก็เลยแบบ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อ๋อใช่ๆอาจารย์ต้องระวีมีปัญหา
อยากจะถาม แทนครูหลายๆคนว่า
ที่ ใช่
เขาจะต้องทำยังไงดีอย่างเงี้ยครับที่เผชิญปัญหานี้อยู่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ใช่
แต่ถ้ามีปัญหาคิดว่าต้องสู้ให้เรื่อยๆทำอะไรที่เราพยายามทำ ใช่ไหมคะพยายามทำต่อไปสู้ต่อไป
ใช่ต้องพยายามทำใช่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สิ่งที่ตกลงร่วมกัน แต่นอกจากตามอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นนักศึกษาหรือเราเป็นคุณครูแล้วก็ชวนคิดต่อไอ้กระบวนการเหล่านี้ถ้ามันคิดอยู่เพื่ออะไร
เย้ ตอนนี้เราจบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
เมื่อกี้เราไปดูไลฟ์สดนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ รู้สึกเป็นไงบ้างนะคะ
ก็ด้วยความที่เขาไลฟ์สดเรื่องครูแล้วเราก็เป็นครูอยู่ด้วยนะครับทำให้ เราได้รับรู้สิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากการไลฟ์สดนี่คือได้เยอะมากเลยครับผมก็คือดีใจมากที่ได้มาดูไลฟ์สดวันนี้แล้วก็เป็นหัวข้อที่เหมาะสมกับเราด้วยอย่างเงี้ยครับดีมากๆเลยครับผม
อ๋อดีใจมากเลยนั่งไลฟ์สดแล้วก็ฟังด้วยนะคะ
ครับผมใช่ ใช่ครับผม
ทุกคนติดตาม ที่ Facebook เพจได้ด้วยนะคะ
ได้ครับ
มีไลฟ์สดเยอะๆเลยค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะหน้าคลิปก็ถึงตอนนี้แล้วนะคะ
ครับผม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามช่อง
ใบไม้ไต้หวันก่อนเลยจ้ะ
แล้วก็ช่อง
รุ่งระวีศรีปักกิ่งจ้ะ
อาจารย์ รุ่งระวีศรีปักกิ่งนะคะ
ใช่ครับ
เรามี Facebook กับ IG ต้องติดตา
ติดตามนะติดตามนะ
ม เจอกันคลิปต่อไปค่ะเดี๋ยวจะ
ครับ
แชร์ให้เพื่อนๆที่ชอบความสุขด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ 再见。
เจอกันครับ再见。